สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ จะพามาเก็บผักกาดค่ะทุกท่านค่ะ ผักกาดเราก็เริ่มใหญ่แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นผักกาดขาวเนาะตรงแปลงนั้นก็จะเป็น ผักกาดหยก เขียวนะคะ เราไม่ให้มันยอดแล้วค่ะทุกท่านออกยอดแล้วนะคะ เราจะเก็บแบบนั้นไปขายเลยค่ะ ไปค่ะไปเก็บกันนะคะ ปีนี้ผักกาดแบบไม่สวยเลยอะใบมันจะเป็นรูๆแบบนี้ เป็นแมงเยอะปีนี้นะ ปีที่แล้วผักกาดสวยงาม ปีนี้เป็นไรก็ไม่รู้อะ พอมันแตกออกมาก็เป็นรูแบบนี้เลยอะ ปีที่แล้วนี่ไม่มีนะ ก็จะมีผักชีติดมาด้วยนะเนี่ย เอาผักชีหวานเข้าไปด้วยนะคะ นี่ผักกาดหยกเขียว ไม่ไม่ไม่รอให้เขายอดแล้วค่ะ ไม่รอให้เขาออกยอดแล้วนะคะ เราก็จะเก็บแบบนี้ไปขายเลย ส่วนมากเขาก็ชอบนะแบบนี้ เขาจะเอาไปแกง เราก็จะเอาผักชีนิดหน่อยนะคะ ผักอย่างละนิดอย่างละหน่อย ไปวางขายรวมกัน เราก็จะเอาผักกุยช่ายไปนิดหน่อย วันก่อน ที่เอาไปได้ห้าสิบบาท งามนะคะ ถ้าเราไม่ตัดก็ไม่หน่ออย่างว่านั่นนะคะ นี่ค่ะ ที่เราตัดกันก่อนนะคะ เริ่มหน่อแล้วค่ะทุกท่านค่ะ นี่ เริ่มหน่อออกมาสั้นๆแบบนี้แล้ว